ผยสเปค Samsung Galaxy M22 ใช้ชิป Helio G80 พร้อมจอ Super AMOLED 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว ราคาประมาณ 9,100 บาท เผยสเปค Samsung Galaxy M22 ใช้ชิป Helio G80 พร้อมจอ Super AMOLED 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว ราคาประมาณ 9,100 บาท มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M22 ว่าที่สมาร์ทโฟนจอใหญ่แบตเยอะล่าสุดก็เลยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวรายหนึ่ง ที่เผยข้อมูลออกมาว่า Galaxy M22 รุ่นแรม 4 GB ROM 118 GB จะมีราคาวางจำหน่ายที่ยุโรปเริ่มต้นที่ 239 ยูโรหรือประมาณ 9,100 บาทครับ ส่วนสเปคของ Samsung Galaxy M22 มีรายงานว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G80 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง depth และกล้อง macro และมีระบบชาร์จไว 25 วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Galaxy M22 จะเปิดตัวในช่วงไหนนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ